อยู่กับเด็กๆค่ะ ใช้เวลาว่างอยู่กับเด็กๆนะคะ มีเยอะเลย อุ๊ยอุ๊ยตัวนั้นเก่งมากเลยไปจิกเขาทำไม ฟ้าก็แยกออกมาแล้วก็ดูสิอ่ะ ดูดูสิจิกเขารังแกเขาอ่ะ ฟ้าก็แยกออกมาจากอีกรังนึงก็มาใส่อีกรังนึง แต่ก็ดูสิ ดูสิ อุ๊ย น่ะ ดูสิเก่ง ดูดู นี่ นี่เด็กๆรังนึงอีก อีกค่ะ นี่เลย ก็มีตัวนึงอะค่ะ ขาเสียเลย ดูเป็นไก่พิการไปเลยค่ะ ดูสิคะ โดนเพื่อนทับขาตอนอยู่ในตู้ฟักไข่ แน่ ทะเลาะกันอีกแล้ว อีตัวนั้นชอบจิกเขา ชอบจิกเพื่อน ดูสิคะ อยู่กับเด็กๆก็มีความสุข เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ขาเสียนะคะ ดูสิคะ น่าสงสารมากเลยอะ เพื่อนทับตอนอยู่ในตู้ฟักนะคะ ก็เลยขาก็เลยเสียไปเลย เสร็จแล้วดูนี่ค่ะ นี่อีกค่ะ เด็กๆ ดูสิแข็งแรงกระโดดจะออกจากรังให้ได้เลย อันนี้ก็เด็กๆ ไก่ชนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไก่บ้านธรรมดานะคะ เป็นไก่ชนค่ะ ไก่ชนพม่านะคะ อ่า เขาเรียกว่าพม่า อะไรนะ นี่ค่ะ อีก อีก ดูสิคะ แข็งแรงมาก เด็กๆ ดูสิคะ กระโดด เด็กๆ เป็นไงบ้าง เอ่ย ดูสิ ดูสิคะ แข็งแรงมากเลย กระโดดเลยอะ กระโดด นั่น นั่น <laughs> ดูสิคะ วันๆก็จะอยู่กับเสียงเจี๊ยบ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 ทั้งวันค่ะ ดูสิคะ แข็งแรง ฟ้าไม่ค่อยเก่งเรื่องไก่นะคะ แต่ แต่อันนี้มันเป็นไก่ชนพม่า พม่า อ่า อะไรนะ ฟ้าจดไว้เยอะแต่ฟ้าลืม ตอนซื้อมาฟ้าก็จด ดูสิคะ ดูแข็งแรงมากเลย อยู่ในตู้ฟักยังมีอีกเยอะนะคะ อุ๊ย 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 พอแข็งแรงฟ้าก็แยกมาใส่ลัง เดี๋ยวตอนเย็นฟ้าก็ไปเอามาอีก อ่า รู้สึกว่าจะมีลูกไก่งวงของฟ้าคลอดออกมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ดูเลยค่ะ ดูเลยค่ะ อุ๊ย น่ารักจังเลย ดูสิเริ่มโตแล้วอะค่ะ นั่นแหละ อันนี้ฟ้าเอามาเมื่อเช้านี้นะคะ ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ตะกร้านี้ ตัวไหนแข็งแรง มันก็จะเป็นชุดเป็นชุดนะคะ ชุดแรก ชุดนี้เอามาเมื่อเช้านี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้อบตู้ฟักนะคะ แต่ตัวที่ขาเปที่พิการน่ะเอาออกมานานแล้ว แต่ตอนนี้ด้วยความว่าเขาอ่อนแอฟ้าก็เลยเอาเอามาไว้กับไก่ที่ อ่า เพิ่งเอาออกมา จะได้ไม่โดนเพื่อนรังแก อ้าว อะไร ตัวเล็กนิดเดียวรังแกเขาได้ไง ตัวดำๆตัวเล็กนิดเดียวดีนะ เขายังจิกเพื่อนอ่ะ แต่ตัวสีดำก็ขาพิการนะคะ เป็น อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ดูขาค่ะ ขาก็แบบ เหมือนแบบ เหมือนแบบว่าขาเขาไม่ เหมือนจะแบบฟ้ารีบเอาออกมาเกินไปอะค่ะ เขายังไม่แข็งแรงดีฟ้าออกมาก็เลยขาเขาก็เลยกลายเป็นแบบนั้น อืม ด้วยความว่าเห็นลูกไก่คลอดออกมาก็อยากจะเอาออกมา ไก่ก็เลยขาเสียเลย แต่ก็เดินได้อยู่ค่ะ แต่ก็เป็นไก่พิการที่แบบนิ้วเหยียดไม่ได้ ดูสิคะ ดูสิคะ นิ้วเหยียดไม่ได้ เด็กเด็ก เด็กเด็ก นั่นแหละ นั่นแหละ กระโดดใหญ่เลย แข็งแรงกันใหญ่เลย แข็งแรงกันใหญ่เลย ดูซิ ตัวไหนกระโดดเก่ง เดี๋ยวจะให้จับแยกออกมาไว้ ว่าตัวไหนเก่งที่สุด อ่า นั่นนั่นนั่น ตัวไหนเก่งที่ น่ะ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  ตัวไหนเก่งที่สุด เดี๋ยวจะจับแยกออกมาไว้อีกต่างหากคนละกล่องเลยนะคะ เอาเก่งกับเก่งไว้ที่เดียวกัน ตัวไหนแข็งแรง ดูสิ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าจะมาอัปเดต อ่า หนึ่งอาทิตย์ถัดไป ว่าจะโตขนาดไหนนะคะ ดูสิคะ ไก่ชนของฟ้า ลูกเจี๊ยบกำลังเป็นลูกเจี๊ยบ นั่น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 น่ะดูสิ ดูสิ ดูสิ นั่นน่ะ ดูกล้องเป็นด้วย นั่นน่ะ เอียงหน้ามอง อย่ารังแกเพื่อนนะ ตัวไหนเก่งอะรังแกเพื่อน